เกิดมาเนี่ยไม่เคยนอนกับผู้หญิง ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีค่ะ มีปัญหาไหม คือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็คือช่วยเหลือตัวเองมาตลอด สามสิบ ปีเนี่ยค่ะคุณหมอ ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงเลยค่ะ
ถ้าตราบใดที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมเรายังไม่อยากจะมีไม่เจอคนที่เราอยากจะมีด้วยไม่ได้เป็นปัญหานะคะ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่อะไรที่ต้องเอามาแปะเป็นดาวโชว์ว่าเฮ้ยฉันเคยปั้มผู้หญิงแล้วฉันไม่เคยปั้มผู้หญิงฉันเคยปั้มผู้ชายแล้วฉันไม่เคยปั้มผู้ชายมันไม่ใช่อะไรที่มันเอาไว้อวดกันมันบอกว่าปกติไม่ปกติ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของแบบรสนิยมมันเป็นเรื่องของเวลาจังหวะที่มันเหมาะสมแล้วก็เจอคนที่ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่งในสมัยกลุ่มเด็กผู้ชายหมอว่ามันเป็นเรื่องปกติก็จะชอบคุยกันแชร์ประสบการณ์การเล่าการบางทีเลยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนๆมีแล้วแล้วยังไม่มีแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นต้องมีตามเพื่อนอะเพราะว่าการเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ป้องกันหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบอยากจะมีอ่ะมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเพราะจริงๆการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขอะ
อืม ค่ะ
อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการแสดงความรักกับอีกคนนึงขณะเดียวกันมันต้องเป็นการแสดงความรักอย่างมีสติด้วยไม่ใช่สักแต่ว่าเออมีไปเรื่อยๆเหมือนหิวจะกินอะไรเข้าปากก็ได้หิวกินอะไรเข้าปากก็ได้อยู่ก็ยังเสี่ยงจะเป็นโรคอ้วนเบาหวานโรคหัวใจความดันไขมันประมาณล้านแปดแต่ว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยอยู่มีโดยที่แบบไม่คิดไม่มีสติเนี่ยมันเสี่ยงติดโรคเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์เดี๋ยวนี้ก็ฝีดาษลิงเข้าไปอีก
อืม อา
มีเรื่องของตัวพวกซิฟิลงซิฟิลิสซึ่งซิฟิลิสระยะแรก detect ไม่เจอไปเจอระยะที่สามขึ้นสมองไปแล้วอันหนักกว่าเดิมอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเที่ยวกับคนอื่นค่ะเวลาเราเจอคนที่ใช่จังหวะเวลามันเหมาะสมเดี๋ยวเราก็จะได้มีเอง
ค่ะ ค่ะ อา
นะคะ
รักคืออะไร